ครับ ไอ้บลอแต่หากินมานเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับผลงานเมื่อคืนนี่ครับ เนี่ยครับ ก็พอได้ปนได้แกงอยู่ครับนี่ครับปลาดุกใส่งามเด้อพี่น้องปลาดุกหน้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องนี่งามๆเหลืองๆนี่ครับโอ้ยอ่อนซ้อนหลายครับหนวดเฮ็ดจู้ฟูอยู่ครับนี่ครับ นี่กบเด้อครับพี่น้องกบธรรมชาติเด้อใหญ่แล้วนี่ครับ เนี่ยครับกบธรรมชาติครับใบปนใบออมครับขอหน่อยมันเบิ่งขึ้นมาคู่บ่อน้ำทางเลยครับนี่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 ปลาดุก โอ้ยเหลืองๆนี่ครับตัว งามๆนี่ครับใส่งามๆเลยนี่นี่ครับ โอ้ยอ่อนซ่อนหลายครับนี่นี่นี่กบพี่ที่ตัวงามเลยพี่น้องกบใหญ่แล้วบ้านเฮานี่ครับนี่ครับ ไม่ปนไม่ออม สำหรับคลิปนี้ไอ้บ่รอแต่หากินมันเด้อครับปลาดุกใหญ่เด้อพี่น้องถือว่าปลาดุกหน้านี่ถือว่าซ้ำนี่ถือว่าใหญ่สุดเลยเด้อครับนี่ ซ้ำแขนนี่ครับตัวละเสียมสามขีดสี่ขีดบ้านเฮานี่แหละครับ เนี่ยครับมาเบิ่งครับนี่ครับ เนี่ยครับกะ เลยถ้ารุ่นสัตว์หรอกครับ นี่ครับกบน้อยปีนี้เด้อพี่น้องนี่นี่ครับนี่เห็นไหมโอ้ยแต่อ่อนซ่อนหลายครับของอยากของกินพี่น้องบ้านเฮาครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ